ใจขังเจ้า สปอยตอนที่ 12 พิไลมาหาพันแสงโดยยื่นข้อเสนอให้เขาจะให้หมอนินมารักษาชวลา ถ้าชวลาหายพันแสงต้องแต่งงานกับเธอ สภาพแผลแบบนี้ปล่อยไว้ไม่น่ารอด แต่ชวลาก็ไม่ยอมให้แต่ง หากต้องเลิกกันฉันขอตายดีกว่า พันแสงปลอบชวลา ไม่แต่ง ไม่เลิก ไม่ตาย พิไลที่เห็นความรักทั้งคู่ก็ทนไม่ไหว ไปดีกว่า ทางหลวงบวรก็เจ็บหนัก เจ้าคุณสิงห์ก็มาตามจับหลวงบวร เนื่องจากพันแสงแจ้งความเรื่องทำร้ายเขาและภรรยา มือขวาหลวงบวรก็แก้ต่างให้ ว่าวันนั้นอยู่ที่เรือนไม่ได้ออกไปไหน แต่หลักฐานมันชัดขนาดนั้น จะรอดไหมหลวงบวร โชคดีที่แถนสีนินมาช่วยได้ทันปลอมตัวเป็นหลวงบวร ชวลากำลังจะตาย ทุกคนเสียใจและไม่มีอาคมไหนที่ช่วยให้รอดจากความตายได้ พันแสงเชื่อมจิตหาแม่ครู แม่ครูเอายามาให้ชวลาทุกคนได้แต่อวยพรว่าชวลาจะดีขึ้น ตัดมาที่หมื่น เจ้าคุณสิงห์มาถึงเรือนมาจับข้อหาทำร้ายแม่หญิงชวลา หลักฐานก็มีครบ แต่โชคดีที่ชวลาไม่เอาเรื่อง ควรสำนึกผิดได้แล้วนะหมื่นก็ยังปากดี ไม่มีเจ้าทุกข์ไม่มีความผิด เลยโดนบาทาเจ้าคุณสิงห์ชาวบ้านก็แห่กันขับไล่พันแสงไม่เลิกคือกระจิตพี่แกคือกินตรงนี้ นอนขี้เยี่ยวตรงนี้เลยใช่ไหม พ่อหนุ่มคนนี้เลยเปิดโปงซะเลย ความจริงแล้วพ่อปู่เจ้าแสนคำเนี้ยระตัวร้าย พ่อปู่กำลังหลอกใช้พวกเราอยู่ฆ่าเมียที่กำลังท้องของข้าเพื่อเอาเลือดไปรถต้นสันพัดนึกพันแสงเป็นคนดี แต่ชาวบ้านไม่ปักใจเชื่อ เกือบโดนตีนแต่ดีพันแสงเข้ามาห้าม ทั้งสองเลยวางแผนกันจะจับพ่อปู่ถ้าหาศพเมื่อไรและหลักฐานมากพอก็จะจับปู่เจ้าแสนคำได้ และหาคนที่โดนพ่อปู่รังแก พันแสงมาคุยกับแม่ครูว่าเร็วๆนี้จะมีสงครามใหญ่ และแถนสีนินอยู่เบื้องหลัง ทางเดียวคือชวาลาตาย อาคมของพันแสงจะกลับมาแข็งแกร่ง โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นช่วยสู้ แต่พระเอกก็ยอมให้ชวาลาตายไม่ได้ ยังมีอีกทางเราต้องเป็นศิษย์ทรยศ แม่ครูเล่าให้ฟังอดีต เขาก็ผู้ถูกเลือกได้อาคมขั้นสูงของสำนัก แต่ดันมีความรักเข้ามาที่แม่ครูก็ตกหลุมรักเจ้าสำนัก แม่ครูโดนไล่ออกจากสำนัก แม่ครูให้พันแสงเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตด้วยตนเอง พันแสงมาขอขมาพ่อครู ชวลาไม่ไหวแล้ว พันแสงพร้อมอยู่เคียงเธอพันแสงยอมตายไปพร้อมกับชวลา ความรักจะช่วยให้แม่หญิงชวลาฟื้นพันแสงจูบเธอ พันแสงโดนอาคมเล่นงาน ยังดีที่ได้แม่ครูช่วยไว้ พันแสงเขาก็รู้นะอีกไม่นานอาคมของเขาจะเสื่อมไปเรื่อยๆ ยังมีเวลาอีกเป็นปี งานนี้พันแสงต้องจัดการคนร้ายให้ทันก่อนที่พันแสงจะกลายเป็นคนธรรมดา ถึงเวลานั้นศัตรูจะฆ่าเขาตาย ชวลาอาการดีขึ้นแล้วด้วยพลังรัก พี่ไลก็อึ้ง ชวลารอดได้ไง แถมตอนเช้ายังเดินใส่บาตรได้อีก พี่ไลให้เผาไปตามสืบ จริง ๆ แล้วต้นสันพัดนึกอาจจะมีหลากหลายแบบก็ได้ เผาตามสืบจนรู้ว่ามีหลายชนิด แต่ต้นนี้หาง่ายจึงนิยมใช้ พันแสงหวานใหญ่เลยนะชวลาถามว่าพันแสงป่วยเป็นอะไร พันแสงไม่ได้ตอบก่อนพาไปนั่งเรือ พันแสงบอกเขากำลังจะตาย เพราะผิดคำสาบานกับพ่อครู ชวลาก็รู้ได้ทันที เพราะแบบนี้เองพันแสงเลยพูดมาตลอดว่าไม่สามารถแต่งกับใครได้ ชวลาเลยจะหนีออกจากพันแสงเพื่อให้เขาไม่ตาย แต่พันแสงบอกหนีทางกายหนีได้ แต่หนีทางใจไม่ได้ จบไปแล้วกับตอนที่ 12 สนุกกันไหม